ครับมาดูกระทรวงการต่างประเทศกันบ้างนะครับนี่ก็มีของขวัญเหมือนกันนะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงเรื่องการทำพาสปอร์ตนะอ่านั่นนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไวมากนะ
ไวมากเลยนี่นะครับ
ค่ะ
สำหรับของขวัญปีใหม่นะครับหนึ่งก็คือการบริการการทำพาสปอร์ตทันใจทำเช้าได้บ่าย
โอ้ได้เลยเหรอ
อ๋อแต่ว่าร้อยคนต่อวันนะก็ทั้งจองคิวออนไลน์แล้วก็
อ๋อ
walk in หรือเดินเข้าไปเลยได้ทั้งสองแบบนะ
เออ
โดยจ่ายค่าบริการในอัตราปกตินะครับเล่มห้าปีก็เสีย หนึ่งพัน ถ้าเล่มสิบปีเสีย หนึ่งพันห้าร้อย นะไม่ต้องเสียค่าเล่มด่วน สองพัน บาทนะระหว่างวันที่ สองถึงสิบสอง มกราคมในวันทำการนะครับโดยยื่นคำร้องก่อน สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะที่กรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะหรือสำนักงานหนังสือเดินทางทุกแห่งและก็รอรับเล่มวันเดียวกันนะ เวลา สิบสี่สามสิบ ถึง สิบหกสามสิบ ที่อาคารกรมการกงสุลกรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะเท่านั้นนะครับและก็บริการทำพาสปอร์ตเสาร์อาทิตย์ตลอดทั้งปีเลยนะครับคือไม่ต้องลางานไป
อืม
นะครับได้ที่สำนักงานหนังสือเดินทางปทุมวันแล้ว อันนี้จะอยู่ที่มาบุญครอง เอ็ม บีเค
ค่ะ
นะครับแล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทางบางใหญ่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับและสามบริการแปลเอกสารอังกฤษฟรีเพื่อทำ นิติกรเอกสารจำนวนคนละหนึ่งเอกสารระหว่าง สองถึงสิบสอง มกราคมในวันทำการที่อาคารกรมการกงสุลและสำนักงานหนังสือเดินทางภูเก็ตเชียงใหม่พัทยาและสี่บริการเคลื่อนที่นะครับบริการรถเคลื่อนที่ Bangkok Mobile Service โดยกรมการกงสุลร่วมกับกทมให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนและคัดสำเนาเอกสารทั้งภาษาไทยและอังกฤษได้แก่ทะเบียนบ้านสูติบัตรมรณบัตรระหว่าง สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มกราคมในวันทำการที่ลานจอดรถกรมการกงสุลแจ้งวัฒนะและห้าบริการกงสุลสัญจรเดือนละหนึ่งครั้งรวมสิบสองครั้งตลอดทั้งปีในพื้นที่ที่ไม่มีสำนักงานหนังสือเดินทางตั้งอยู่นะครับอันนี้ก็ติดตามข่าวสารกันได้ทาง กรมการกงสุลนะครับ
ค่ะ